กลับมาจากเกาะกูดแล้วนะ เราก็มาอยู่กับท่าเรือบุญศิรินะครับ ขากลับเรามาที่บุญศิริแต่ขามาเราอยู่ที่เสือดำโกนะครับ ก็ท่ารถนะครับจอดในร่มเป็นแบบนี้นะ แล้วก็สำหรับที่นี่ก็จะมีร้านกาแฟนะครับ ร้านอาหารขายด้วยนะครับ อ่ามีอ่านี่เลย รถยนต์หนึ่งร้อยนะครับ นี่ตามนี้เลยนะ แล้วก็ร้านกาแฟใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อย จุดนี้มี เอ ที เอ็ม นะครับผม อ่า ร้านกาแฟ เบเกอรี่ขาย มีขนมขายนะครับ แบบนี้นะ ไอศกรีมก็มี นี่เลยนะฮะ ซุ้มน้ำแบบนี้นะครับ มีขายมีที่นั่งในร่มให้บริการ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะ จุดที่จะมารับตั๋วเรือนะครับ เช็คอินก็ตรงนี้เลยนะ แล้วก็เสร็จปุ๊บก็มารอตรงนี้ รอรถเรียกนะครับ เขาก็จะพาขึ้นไปตามสติ๊กเกอร์สีนะครับ